แสดงการเคารพ แม่ทัพภาคที่สอง องค์หน้า ไว้ยัด จับออก อัพ ผมร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์ศรีคอเป็นรองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่นายดำกำลังพลหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมรับมอบสิ่งของบำรุงขวัญและรับฟังโอวาทจากท่านมีจำนวนหกสิบนายครับ มาลง
ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่า ครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับที่ได้มาร่วมในวันนี้ ครับวันนี้ก็ได้มาตรวจเยี่ยมมาให้กำลังใจพวกเราที่ทำงาน อยู่ในพื้นที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารตามแนวชายแดนแม่น้ำโขง นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับพวกเราได้ร่วมกันทำงานเป็นอย่างดีมากนะครับตลอดสองสัปดาห์นะครับจากสถิติ ผลการปฏิบัติงาน ดีมากนะครับสามารถ จับกุมผู้กระทำผิดความผิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ลักลอบขน จักรยานหรือรถยนต์นะครับ ลักลอบขนออกนะครับและรวมทั้งสินค้า ผิดกฎหมายต่างๆนะครับโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรนะครับที่ลักลอบนำเข้า นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการบูรณาการร่วมกัน ด้วยความสามัคคีของส่วนราชการต่างๆนะครับ นะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดมุกดาหารนะครับโดยทางตำรวจ ภูธรนะครับรวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดน นะครับทางกำลังทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทหาร บกทหารนรขนะครับหน่วยเรือนะครับหน่วยลอยตามลำน้ำโขงแล้วก็หน่วยกำลังทหารพรานเหล่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะไม่สำเร็จหรอกถ้ามันไม่ได้ความสามัคคีของพวกเรา นะครับ ท่านแม่ทัพมาวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็มาขอบคุณพวกเราที่ช่วยกันทำงานอย่างหนัก นะแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่อาจจะมีพายุฝนบ้างหรือช่วงที่สับเปลี่ยนกำลังบ้างอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ในบริเวณแม่น้ำโขงก็น้ำกำลังแรงนะครับขึ้นสูง เป็นอันตรายต่อพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆก็ขอให้มีความระมัดระวังนะครับ ระลึกถึงความปลอดภัยของตัวเราเองเป็นสำคัญด้วยนะครับ การงานต่างๆเหล่านี้สิ่งที่เราทำความสำเร็จเหล่านี้ก็จะเป็น เป็นการทำเพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ ก็เป็นบุญ นะครับ เป็นบุญนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นบุญครับเป็นเรื่องของ ทำให้ ตอบแทนพวกเรานะครับที่จะให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อต่อไปครับ เสพติดของผิดกฎหมายมันอยู่ตรงนี้มันจะมาทางไหนถนนเส้นอะไร
หลักๆในพื้นที่จะเข้าทางพื้นที่ของสะพานใกล้กับสะพานมิตรภาพ
แล้วมาทางนี้ทำไม ตรงไหนแล้วพามาดอนแล้วมาที่นี่ทำไม
ครับ
ตรงนี้มีอะไร
จุดนี้จะเป็นจุดที่ นำเรียนแม่ทัพเกี่ยวกับชลบในพื้นที่อำเภอบ้านใหญ่ครับ
ขออนุญาตครับณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ยืนอยู่นะครับในตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่เราจะมีอยู่สามเกาะดอนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตำบลโป่งขามโซนบนครับ จุดที่สองนะครับก็จะมีอยู่สันดอนนะครับของตำบล ว่านใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับโซนล่างเป็นตำบลบางไทรน้อยติดกับตำบลบางไทรใหญ่ จุดที่เฝ้าระวังที่สุดมีอยู่สามจุดใหญ่ๆครับก็คือหนึ่งตำบลโป่งขามครับ ที่ดอนโป่งขามนี่จะมีการของลำเลียงมาจากฝั่งตรงข้ามบ้านท่าหัวช้างเมืองไทรบุรีเมืองไทรบุรี
ใครอ่ะ
อ่าอ่าเป็นกลุ่มของผู้ค้ารายย่อยนะครับที่แอบลักลอบมานะครับเมื่อเรา กำลังเราไม่พร้อมก็จะมีการแอบนำเข้าทาง
กำนันตำบลบ้านใหญ่ครับเราตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติการคือมารวมกันทำงานที่นี่นะครับแล้วก็
แล้วเราจะมาหมู่ละห้าคน หมู่ละห้าคนใช่ไหม แมนบอส ห้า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 ตอนนี้มีเท่าไหร่ เรื่องอะไรที่มันจะทำให้พวกเราอยู่ด้วยเป็นสุขอะไรวะเนี่ยก็ดูแลกันให้ดีแล้วกัน ฝากได้ไหม เพื่อน แล้วลุงไม่ต้องโพสต์ใครให้จับ ขอบคุณมากแข็งแรงแข็งแรง มามาคุยกัน
บ้านใหญ่ไล่มา
เฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่กี่วัน
เฝ้าอยู่สองวันครับ แต่ว่าคราวนี้น้ำมันแรงครับ
เฝ้าอยู่สองวัน
มันไม่สามารถสวนน้ำขึ้นไปได้ ผมก็เลยกะว่าต้องต้นเริ่มจากตรงนี้ครับเพราะว่าโกดังอยู่นี่ครับ
อ่า อ่า
ก็ต้องไล่ลงไปครับ ผมก็เลยวางวางหนักไปทางนี้ครับ
อ่า
มันก็ขึ้นจริงๆครับขึ้นตรงนี้เลยครับ ขึ้นตรงนี้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลครับ
ปกติโกดังนี้ตลอดเลยไหม
ครับ ครับ ประจำครับตรงนี้ครับ ครับ
อืมแล้วแถวนี้ไม่มี
อ่ามีมีตลอดครับมีแต่เราของเราก็มีเจ็ดสิบกว่า
มีไหม มีตลอดเลย มันพร้อมขึ้นทุกที่ดูแล้ว
ใช่ครับเขาก็ทำโกดังรอฝั่งนี้ครับ แล้วก็พออีกวันหนึ่งเราก็ได้อีก
โอ้ โกดังคือโกดังอะครับ
พันกิโลครับ นับแล้วพันเป็นตันหนึ่งครับ
แต่มันมันเป็นมันเป็นเป็นแบบบ้านนะครับมันไปตรวจสอบเขาไม่ได้เพราะเป็นบ้าน
รวมเบ็ดรวมเป็นพันเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลครับ
หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ตลอดแนวนี่สามารถจับได้ทั้งยาทั้งของผิดกฎหมาย มีทั้งเอารถข้ามเอามอเตอร์ไซค์ข้ามทั้งหลายครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งทางด้าน ทั้งส่วนราชการทหารนะโดยเฉพาะนรข นะครับนรขแล้วก็ทหารพรานตำรวจตำรวจภูธรนะครับแล้วก็ทางอำเภอตลอดแนวชายแดนนะครับ ซึ่งประสานงานกันโดยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับในการทำงานครับ เราจับได้เยอะมากในช่วงช่วงที่ผ่านมาทั้งนครพนมทั้งมุกดาหารครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อของ อ่ากระเทียมครับที่ลักลอบนำเข้า แถวนี้มุกดาหารก็เยอะอย่างเงี้ย
เป็นที่พอใจไหมครับ
ยังไม่พอใจครับต้องอัดหนักอีกนะครับในช่วงนี้เพราะว่ามันยังมีข่าวว่าจะมีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ โดยเฉพาะยาเสพติดมันก็จะค่อยๆอาจจะเคลื่อนมาจากทางด้าน ทางด้านพม่ามาทางด้านทางด้านนี้แทน
ท่านมีเป้าไว้ไหมครับ มีเป้าไหมครับ
อ๋อเวลาเขาทำงานเขาต้องมีเป้าใช่ไหมเขามีเป้าหมายอยู่นะครับเขาเคยทำงานเราให้กำลังใจคนทำงานนะครับวันนี้มามาชมเชยเขาว่าเขาทำได้ดีนะครับวันนี้เราขอให้พวกเราช่วยเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ทำงานด้วยครับขอบคุณมากครับ ลูกน้องอันตรายนะน้ำมันแรงเข้าใจไหมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เข้าใจไหมเอาตัวเองปลอดภัยก่อนนะทำงานนะเข้าใจป่ะ